น้อง
เราต้องมีบทบรรยายก่อนวะบทบรรยายแบบ
อ้าเหรอ อ่าโอเคโอเค
ณร้านสะดวกซื้อคุณพี่
อืม อ่ะอันนี้เอาแล้วเหรอ
เอาแล้ว
เอาเลยเอาเลยโอเคโอเค
เอาเลย
น้อง
ว่าอะไรครับ
ที่นี่มีปืนขายไหม
เม จะเอาแบบไหนอะ แบบดีหรือแบบธรรมดา
อืมเอาแบบดีมาเลย
เอาจริงวะ
<laughs>
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
อืมสั้นก็ได้
หมายถึงผมแหละ
อืม ฮะ ไม่ใช่สิไม่ใช่สิอืมอืม
อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหมคุณพี่สนใจหมาฝรั่งวะ
อืม หมากฝรั่ง ไม่อ่ะมาซื้อปืน
คุณพี่จะเอาปืนไปทำอะไร
<laughs> อยากรู้เหรอ
เหี้ยผมอยากรู้มาก
เอาหูมาใกล้ๆสิ ไม่บอก
คลิปลูกน้องแบบคลิปลูกน้องอะ
อืม <coughs> ได้
อาสแกนหรืออารมณ์
อัดลม
เฮ้ยคุณต้องพูดในวงเล็บด้วย
อ้าวเหรอ
<laughs> คุณต้องพูดแบ
ต้องพูดได้วยเหรอ
บวงเล็บ
เออโอเค วงเล็บ กำลังนึกอืม แม่งถามมากนะกว่า อัดลม
หมายถึงแบบ น้ำอารมณ์
ไม่ใช่น้ำอัดลมนะไม่ใช่นะไม่ใช่
เอา ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
อืมเอาใหม่เอาใหม่
โอเค
กำลังนึก อืม ทำไมแม่งถามนักวะ อัดลม
เอาจุดจุด เอาลูกหมอนหรือ magazine
แมกกาซีน
magazine ที่เป็นแบบเอาไว้อ่านปะ
เอ๊ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะทำไมอ่ะแล้วคุณรันชอบอ่าน magazine เหรอคะ
แมกกาซีนน่ะก็อ่านอยู่นะแต่
ใช่ไหม magazine ที่แบบมักจะมีสาวๆสวยๆอยู่หน้าปกคุณรัน
เฮ้เอ๊ะเอ๊ะอืม
พี่เซสอนมา
ใช่หรือเปล่านะ
ใช่ใช่
อ่า ทูเซสอนอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ
แล้วพอจบคลิปนี้ไป
ไม่ได้นะ
คือพี่เซก็จะมาบ่นว่าพี่ยังไม่ได้สอนอะไรเลย
เออ
โอเค ลูกโมหรือ magazine นะแพะ
แมกกาซีน วงเล็บ รีบ
จังหวะเมื่อกี้อีกแล้ว จังหวะดีมากเลย เฮ้ยเมื่อกี้ the best time เดี๋ยวเพนกูจะเอาไปำเสียง slow motion
นี่
จังหวะนี้มากเลยอะ
โอเค
ไม่มีอีกแล้วเหรอ เอาไม่มีใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคอ่ะ ดำด้านหรือดำเงา
ดำ ดำจุด จุด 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 ด้าน อืม กูเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ เริ่มแล้ว
อ่ำรอแป๊บตัวหนอนดึกดี อีกดึกดี
เออ เออ ตกใจตกใจ
ตกใจตกใจโอเคโอเคโอเคต้องใจตกใจตกใจโอ้รู้สึก
ตกใจ
ตกใจด้วยเลย
ตกใจตกใจ
อ่ะจุดจุด จุดจุด
อืม
หมด
เออเอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างวะเนี่ย
หมดทุกแบบ
เอา ตกใจ
คุณเอาสนิ่มนวลเชียว
เอาต้องเอาใหม่เหรอโอเคเอาใหม่เอา
เอาแบบอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
เอา เอา
เออ
ไอเด็กนี่จะถาม อะไรนักหนา
เฮ้ยนี่มันระบบเซ็นเซอร์ด้วยตัวเอง นี่มันระบบเซ็นเซอร์โดยไม่พึ่งเทคโนโลยีอย่าเนี่ยแหละคนแบบนี้ถึงจะช่วยโลกเอาไว้ได้
จะถาม จะตึกอะไรเยอะแยะมันเสียเวลาเข้าใจป้า ป้า ป้า เข้าใจป้า
ก็เจอป้า เฮ้ยคือแบบป้าเมื่อกี้ทุกคนเคยดูมีมแบบเมโลดี้ไหมสามารถเอาไปปรับเป็นโทนเสียงแบบป้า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 
อ่ะ
เฮ้ยหมดแล้วทุกคนจะหรอ
หมดแล้ว หมด หมดแล้ว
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 หมดแล้วรวมถึงความอดทนของคุณลานด้วยหมดแล้ว
จุดจุดจุด หมดแล้ว หมดแล้วความอดทนเนี่ยหมดแล้ว
โอเค
หมดแล้ว
คือแบบแม่นกูอะปกติอะแม่นกูเปิดรายการใช่ไหมแม่นกูจะต้องถามก่อนว่าแบบจะต้องบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญเราคือคุณรันแต่ครั้งนี้แม่นกูลืมถามหลังรายการแล้วกันไม่เป็นไร
เออโอเค
วันนี้แขกรับเชิญของเราคือคุณรันนะคะถึงจะพากย์บทจบไปแล้วก็ตาม
เย้
โอเค
สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ใช่ช่วงเวลาขายของช่วงนี้คุณรันทำอะไรบ้างคะ
ช่วงนี้เหรอคะช่วงนี้ก็ เล่นเกมค่ะทุกคนอะไรอะ อะไรอะหล่อนอะ
Why you bully me?
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะหล่อนเราจะทำเหมือนฉันตะกี้ไม่ได้นะแล้วก็ไม่ส่งตารางไลฟ์
อ้าว
<laughs>
อ้าว
เล่นเกมแล้วก็ไม่ส่งตารางไลฟ์ค่ะทุกคนให้ นักดับเพลิงดาวเล่นๆว่าจะไลฟ์วันไหน
คุณจะให้โชคชะตามันพาไปแบบนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วเราต้องให้โชคชะตามันพาไปนะถ้าสมม้ติเขาว่างตรงกับเราเขาก็จะได้ดูเราน่ะ <laughs>
โอ โอ้ เฮ้ยเป็นกูว่าเนี่ยแหละวิถี VTube generation ใหม่เราควรเป็นแบบนี้นะทุกคนรู้เปล่าทุกคนตารางไลฟ์อะไรไม่ต้องมีใครเขาทำตารางไลฟ์กัน
เราประกาศก่อน5นาทีก่อนเริ่มก็พอแล้วทุกคน
เออใช่
ใช่
เราทำเหมือนอะไรกองโจรที่ไม่กองโจร
ใช่ ใช่
เป็นแบบ
ใช่ รูปแบบวงโจรโดยสมบูรณ์น่ะ <laughs>
นักยักยอกทรัพย์โดยสมบูร
ใช่
ณ์
ใช่นะก็ซ้ำด้วยสมบูรณ์อะทุกคน
ก็ถ้าใครอยากจะติดตามคุณรันลิงก์ใต้ description นะคะหรือเราต้องอินดี้อีกแบบไม่มีไปหาเองเนี่ยหรอ
อา หาเอง
ไม่ได้สิไม่ได้
หรือ
เอา
ต้องแนะนำตัวได้วยไหมนะ
อะมา
ต้องแนะนำด้วยใช่ไหม
ขอแบบใหญ่ๆคุณขอแบบใหญ่ๆ
ได้ใหญ่ๆนะได้
ใช่
แป๊บหนึ่งนะ
ขอแบบบีๆเลย เดี๋ยวไม่ใช่ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่แบบนั้นเดี๋ยว
ใหญ่ๆเอาไม่ใช่ใหญ่แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ใหญ่แบบนั้นโอ้
โอเคโอเคโอเค
ร้านขายของโดนกลืนไททัน
กลับ <laughs> กลับโอเค
คุณลัน
อืมก็ สวัสดีค่ะทุกคนเวอร์ชันติดเกมรัน EC19 ผู้ที่จะมาปลดล็อกอาชีพต่างๆในตัวคุณมา จ้า
ทำไมช่วงหลังมันผ่อนนะคุณ
<laughs> อ้าวเหรอเอาใหม่เอาใหม่ <coughs> เวอร์ชันติดเกมรัน EC19 ผู้ที่จะมาปลดล็อกอาชีพต่างๆในตัวคุณมาแล้ว
โอเคค่ะทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ โอเคขอบคุณคุณรันวันนี้มากนะคะที่มาร่วมสนุกกันสนุกมากๆ
โอเค ค่ะ
EC19 นะทุกคนเดี๋ยวเพนกูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้
อา
ขอจังหวะใส่หัวเมื่อกี้ <laughs> หันไปเจอพอดี น่ารักอ่ะน่ารักมากเลย
ค่ะ <laughs>
พี่
ฝากตัวด้วยนะ
อย่าพี่เซถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็
<laughs>
เพนกูมีสาวกับเขาแล้วนะเฟ้ย ดูเอาไว้
ใช่แล้วล่ะ
ดู จริง
อยู่ในสังกัดของ Pengu Collection
โอ้ เพนกูคอลเลคชัน
<laughs>
อยู่ๆก็มีชื่อคอลเลคชัน แบบไม่ได้นัดหมาย เฮ้ย มาทุกคนเพนกูคอลเลคชันเปิดรับสาวๆวันนี้นะจนถึงอนาคตข้างหน้าก็ต้องขอบคุณทุกคนวันนี้มากนะคะ
<laughs>
สนุกมากสนุกมากจริงๆไว้เจอกันนะคะบ๊ายบายกุยกุย
ไว้เจอกันนะบ๊ายบาย